คลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงการใช้งานเครื่องล้างกา ยู จี ห้าพัน ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องล้างกาที่มีสีสูตร solvent และสีสูตรน้ำรวมอยู่ในตู้เดียวกัน และวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการ maintenance ซึ่งเป็นส่วนสำคัญให้เครื่องทำงานได้ปกติอยู่กับเราได้นานๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราใช้เครื่องไป สักระยะหนึ่ง ผมอยากจะให้เราทำความสะอาดตู้ไปด้วยนะ ถ้าตู้สะอาดปืนที่ใช้เราการทำความสะอาดก็จะสะอาดไปด้วย เดี๋ยวเราก็จะเปิดทำความสะอาดไปด้วย ระหว่างที่เราจะทำความสะอาดอาจจะไม่ต้องเปิดตัวระบายอากาศหรือจะเปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วย พยายามอย่าให้สีตกค้างแข็งอยู่ในเครื่องนะครับ เพราะว่ามันจะไปอุดตันในระบบในท่อลมหรือในรูรูสีต่างๆนะครับ มันก็จะอุดตันได้ หลังจากทำความสะอาดในนี้เสร็จแล้ว เราก็จะไปดูระบบข้างล่าง ในฝั่งของเครื่องล้างกาในสีสูตร solvent เนี่ยจะมีถังอยู่สองใบ ถังใบที่หนึ่งจะเป็นถังที่ใส่ทินเนอร์ใหม่ เราจะใส่ทินเนอร์ประมาณสักครึ่งถัง ส่วนถังใบที่สองเนี่ยเราใส่ทินเนอร์ประมาณครึ่งถัง เพราะว่าระหว่างที่ใช้งานเนี่ยในเวลาเราปั๊มใช้งานมันเครื่องจะวนอยู่ถังที่สอง ทินเนอร์เนี่ยจะล้างปืนพ่นสีที่สกปรก ทินเนอร์ก็จะสกปรกมากขึ้น ก็จะอยู่ในถังเบอร์สองนี้ ในกรณีที่เราใช้ Clean Rinse ทุกครั้งที่เรากด Clean Rinse ตัวนี้ทินเนอร์จะมาจากถังใหม่ ถังเบอร์หนึ่ง จะถูกดูดไปครั้งหนึ่ง สองร้อยซีซี เพื่อที่จะไปฉีดออกตามหัวฉีดต่างๆที่อยู่ข้างในไปที่ตัวปืน แล้วทินเนอร์ก็จะไหลลงมาอยู่ที่ถังเบอร์สอง ยิ่งถ้าเราใช้มันมากทินเนอร์ในถังเบอร์สองก็จะขึ้นมาสูงมาก เราต้องคอยเปิดดูว่าอย่าให้มันล้นออกมานะครับ ถ้ามันใกล้จะล้นเราก็ยกออกมาเพื่อเททินเนอร์เก่าออก เติมของใหม่เข้าไปที่ประมาณครึ่งถังเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ก็อย่าให้มันขาด เพราะขาดมากเกินไปปริมาณที่ออกมาที่ตรง clean rinse ก็จะน้อย ควรจะเติมให้อยู่ประมาณครึ่งถังไว้เสมอ หลังจากที่เราทำความสะอาดเครื่องล้างกาในส่วนของสีสูตร solvent ไปแล้ว เรามาดูการทำงานในส่วนของสีสูตรน้ำนะครับ ในเครื่องของสีสูตรน้ำเราก็แนะนำว่าหนึ่งวันครั้งเนี่ยเราควรจะทำความสะอาดด้วยการ ล้าง ไม่ให้สีตกค้างที่นี่อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เป่าทำความสะอาดไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างล่างว่าเป็นไงบ้าง หลังจากที่เราเห็นว่าน้ำที่อยู่ในถังข้างล่างเนี่ยหมดละไม่มีละ เราต้องทำการรีไซเคิลน้ำให้กลับมาใช้งานได้ใหม่ เราก็จะใช้น้ำยาโคแอคคีนใส่ไปในถังที่มีสีประมาณสองช้อน แล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้ เพื่อให้ลมมากวนสีกับน้ำยาเนี่ยให้มันเข้ากันจับตัวกันเป็นก้อน เสร็จแล้วมันก็จะเป็นสารแขวงลอยที่อยู่ในน้ำซึ่งสามารถที่จะกรองได้ หลังจากที่เราพร้อมที่จะ drain เนี่ยเราก็จะเปิดวาล์วตัวนี้เพื่อให้น้ำไหลออกมา น้ำกับสีที่ปนกันก็จะไหลมาผ่านตัวฟิลเตอร์กรองด้วยฟิลเตอร์เบอร์หนึ่งแล้วก็กรองละเอียดด้วยฟิลเตอร์เบอร์สอง เสร็จแล้วน้ำที่ผ่านฟิลเตอร์แล้วเนี่ยก็จะเป็นน้ำสะอาดสามารถใช้งานได้ต่อไปเราก็จะเอากากสีที่อยู่ในฟิลเตอร์เบอร์หนึ่งเนี่ยไปกำจัดในที่ที่ถูกต้องแล้วกลับมาใช้งานได้ใหม่สมมุติว่าเราไม่ได้มีการทำความสะอาดเป็นประจำนะฮะหรือว่าทิ้งไว้หลายๆเดือนน้ำอาจจะเน่านะครับเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำออกอาจจะเปลี่ยนสักเดือนละครั้งเพื่อที่จะให้น้ำที่เราใช้งานเนี่ยมันมีความสดอยู่เสมอก็เรื่องสำคัญในการที่จะทำให้เครื่องพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาขอบคุณครับ